ต่อไปนะครับมาดูข้อที่ 7 นะครับ แก๊สฮีเลียมปริมาตร 200 ลิตรนะ200 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ความดัน 1.0 บรรยากาศอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงสภาพต่อไปนี้นะครับ 7.1 นะโจทย์ถามหาความดันนะความดันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะถ้า ให้แก๊สฮีเลียมมีปริมาตรเปลี่ยนแปลงเป็น 20 นี่คือปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้น มีเกี่ยวข้องกับความดันกับปริมาตรก็ เราพิจารณาเป็นไปตามกฎของบอยนะฮะ PV เท่ากับค่าคงที่นะครับ ถามหาความดันนะครับ ความดันที่สภาวะแรกก็คือ 1.0 บรรยากาศ ตามกฎของบอยความดันกับปริมาตรก็ต้องนำมาคูณกันณสภาวะแรกนะครับ ดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ปริมาตรเป็น 200 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ คำตอบของเราก็ จะได้ว่าความดัน มีค่าเท่ากับ 10 บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ หัวข้อ 7.1 นะครับ ต่อไป 7.2 ครับ อุณหภูมินะถามหาอุณหภูมิมีค่าเป็นกี่เคลวิน ถ้าให้แก๊สฮีเลียมมีปริมาตรเปลี่ยน ลดลงเป็น 20 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไปตาม มีความเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิแล้วก็ปริมาตร อุณหภูมิกับปริมาตรก็เราก็พิจารณาไปยังกฎของชาลนะครับ V ส่วน T ก็เท่ากับค่าคงที่ ข้อนี้นะครับโจทย์ถามหาอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับที่สภาวะแรก ก็คือ 27 องศาเซลเซียสหรือ 300 เคลวิน อุณหภูมิกับปริมาตรก็จะเป็นส่วนกลับนะระหว่างกันนะครับ ดังนั้น ปริมาตรของแก๊สณสภาวะแรกก็ 200 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ เมื่อมีการลดปริมาตรลงเหลือ 20 ลูกบาศก์เดซิเมตร เราก็นำมาคูณนะครับ เพื่อจะ ให้หน่วยสามารถตัดทอนได้นะครับ อุณหภูมิของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 30 เคลวินโอเคนะครับ 7.3 ครับ ถ้าลดอุณหภูมิเป็น 200 และลดความดัน ตอนนี้เรา มีการเปลี่ยนแปลงถึง 2 ตัวแปรแล้วนะครับ โจทย์ถามหาปริมาตรของแก๊สจะเป็นเท่าใด เมื่อเกี่ยวข้องกับ 3 ตัวแปรนะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับกฎรวมแก๊สครับ เราทราบว่า PV ส่วน T นะครับ ก็จะ ได้ค่าคงที่ โจทย์ถามหาปริมาตรนะฮะปริมาตรเราก็มาพิจารณาครับ P กับ V เป็นไปตามกฎของบอยนะครับ ความ ปริมาตรและความดันณสภาวะแรกก็คือความดัน 1.0 บรรยากาศนะครับ ปริมาตรของแก๊ส 200 ลิตร นะครับ ทีนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ด้วยครับ อุณหภูมิก็ เท่ากับ 300 เคลวินนี่คือสภาวะแรกนะครับ พอมีการเปลี่ยนแปลงนะโดยการลดอุณหภูมิเป็น 200 เคลวิน เราก็นำมาคูณนะครับ นะแล้วก็มีการ ลดความดันนะครับเป็น 500 มิลลิเมตรปรอทนะครับ เราก็นำมาหานะครับ เพียงแต่ว่าหน่วยยังต่างกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้ factor ที่เกี่ยวข้องอีก ตัวหนึ่งก็คือ ความดัน 1 บรรยากาศนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 760 มิลลิเมตรปรอทนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะ ตัดทอนหน่วยต่างๆออกไปหมดแล้วนะครับ อุณหภูมิ อะไรบ้าง อุณหภูมิ ความดันบรรยากาศนะครับ แล้วก็ความดันหน่วย มิลลิเมตรปรอทก็ยังคงเหลือหน่วย ของปริมาตร ซึ่งเราก็จะตอบนะครับว่ามีค่าเท่ากับ 202.67 ลูกบาศก์เดซิเมตร